สวัสดีครับช่างประปาชนบท นี่คือสารส้ม มอเตอร์ ตัวนี้ซ่อมเสร็จแล้วตัวใหม่2แรงกับ3แรงนะครับอันนี้เป็นทรายที่เราจะมาเท หน้าทรายนะครับ เพิ่มปริมาณของทรายเพื่อช่วย ดักจับฝุ่นละอองที่ว่าสารส้มทำงาน ที่เศษเหลือนะครับที่ไหลลงสู่หน้าทรายแล้วก็ซื้อทรายมาแล้วเราจะเปลี่ยนนะครับ นู่นด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม วิธีการล้างหน้าทรายเลยนะครับไปคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไป เพิ่มทรายนะครับเดี๋ยวเรามาดู การตกตะกอนของน้ำก่อน นี่ครับ ดูแล้วดูอีกนะครับประปาหมู่บ้าน หรือการทำน้ำประปาให้พี่น้องของเราได้ใช้ ต้องรับผิดชอบสูงมากนะครับ ก็จะกลั่นกรองมา นี่ครับตอนนี้ก็ถือว่าตกตะกอนพอสมควร ก็จะไหลวนไป นี่ครับ จับตะกอนได้ดีมาก นี่เห็นไหมตะกอน ไหลวนไปวนไป ก็จะมาพักที่อ่างอันนี้ลึกมากนะครับดูมองด้านล่าง เราจะมองเห็น ตะกอนนะครับ เกาะ ตามสิ่งของที่เรากั้นไว้ก็เป็นพวกไม้นะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าการผสม สารส้ม ผสมสิ่งเจือจางเราผสมได้อัตราส่วนที่พอดีนะครับนี่สังเกตดูได้ ตะกอนก็จะลงไปสู่ด้านล่าง ไหลขึ้นมาเรื่อยๆ ตะกอนที่มันยังไม่ มันลอยขึ้นมานะครับก็มีบางส่วนเนาะ นี่อยู่ด้านบนนะครับตะกอนที่ลอยขึ้นมาอยู่ด้านบน ก็จะไหลลงสู่ด้านล่าง คุณผู้ชม สังเกตไปตามๆผมนะครับ นี่ตะกอนที่มันไหลขึ้นมาจากบ่อพักลึกมาก ไหลขึ้นมา ก็จะไหลลงสู่ด้านล่าง เมื่อลงสู่ด้านล่าง สิ่งที่ผมจะมาเพิ่มปริมาณวันนี้ก็คือทราย นะครับอันนี้เป็นบ่อพักทราย ด้านล่างก็จะมีกรวดมีชั้นหินแล้วก็ชั้นทรายนะครับผมจะเอาทรายเทลงไปอยู่ด้านล่างฝั่งนู้น เพื่อเพิ่มปริมาณในการ ความสามารถของการดักจับตะกอนอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเอาน้ำ ไปพักไว้ด้านล่างก่อน เมื่อน้ำหมดก็จะเททรายใส่แล้วก็จะเป็นการล้างทรายอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมส่วนขั้นตอนการล้างทรายเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูคลิป อีก ขั้นตอนหนึ่งนะครับ นี่ครับตอนนี้ทรายเราเอามาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ ยกขึ้นมาก่อน ก็เป็นพี่น้อง หมู่บ้านด้วยกันนะครับช่วยกันทำน้ำไว้ใช้เองนะครับ นี่รอสักครู่รอให้น้ำเต็มนี้ น้ำไหลลงท่อมันช้าเพราะว่าไอ้หน้าทรายตรงนี้ มันตันนะครับ พวกขี้โคลนขี้เลนมันเยอะมันตันมันไหลลงไปสู่บ่อด้านล่างช้า วันนี้จะมาล้างหน้าทรายแล้วก็จะเพิ่ม ทรายอีก เดี๋ยวเราไปติดตามอีกหนึ่งช่วงนะครับช่วงนี้ขอพักไว้ก่อน สวัสดีครับ